สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาเด้อเฮ็ดเฝอกินเด้อพี่น้อง เอาลูกชิ้นใส่เนาะ ลูกชิ้นยั่วๆ จากนั้นก็ตักตอนซี้นหมูเนาะ ลิ้นมีลิ้นนำ จากนั้นก็ตัดซอยเป็นตอนเนาะซอยเป็นตอน ลิ้นหมูเด้อนี่ ลิ้นหมูยั่วๆขออนุญาตเด้อนี่สิได้ซีมเลยนี่กระดูกข้างนะอยากฮ้อนแด่เนาะค่อยๆซอยเนาะยังร้อนๆอยู่เลยเนาะค่อยๆซอย จากนั้นก็เอาเข้าเปียกนะมาล้างน้ำนะล้างให้แป้งมันออกนะแล้วก็เอาเข้าหม้อเนาะเข้าหม้อประมาณสามสิบวินะก็ตักขึ้นมาเนาะตักขึ้นมาใส่ถ้วยนะหลังจากตักใส่ถ้วยแล้วแล้วก็เอามาเอาซี้นใส่เนาะจับซี้นใส่เนาะขออนุญาตจับเด้อพี่น้องจับซี้นใส่แล้วแล้วก็มาตักน้ำเฝือใส่เนาะลูกชิ้นผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเด้อส่วนตัวนี่ก็บ่บ่ปานใดเนาะเอาสี่ลูกก็ได้แล้วหลังจากนั้นก็ขั้นตอนปรุงเนาะเอาเครื่องเครื่องหอมใส่เนาะเครื่องหอมพริกไทยเนาะพริกไทยใส่แล้วก็กระเทียมเจียวเนาะกระเทียมเจียวเจียวเองเด้อพี่น้องจากนั้นก็เผ็ดคั่วเนาะเผ็ดคั่วมักหลายใส่หลายเด้อผู้ใดมักเผ็ดๆก็ใส่หลายๆส่วนตัวนั้นบ่มักปานใดเนาะใส่น้อยหนึ่งจากนั้นเอากับอ่าน้ำปลาใส่เนาะแม็กกี้ซอสหมักเล่นเนาะมักหลายใส่หลายเด้อพี่น้องเอาน้ำตาลเนาะจากนั้นก็เอาผักกับเนาะผักกับผักกับก็มีผักสลัดเนาะแล้วก็ผักก้านกำเนาะบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นอะไรเนาะผักก้านกำคนๆแล้วเอามักนาวบีบใส่ยั่วๆเด้อเรียบร้อยเนาะขั้นตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยเด้อพี่น้องคนๆๆก่อนมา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 พี่น้อง